สรุปวงในจากหมอต่างประเทศเขาใช้อะไรต้านแก่กัน อี พี แรกวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยที่อาจจะไม่ใช่ค่อยเป็นความลับเท่าไหร่แล้วแหละ ก็คือการทากันแดดนะครับแล้วก็ทาให้ถึงปริมาณ สอง ข้อนิ้วเนอะแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตหมอต่างประเทศเขาจะพูดถึงกันเยอะนะครับก็คือให้หากันแดดที่เป็น tinted sunscreen นะครับหรือกันแดดที่ผสม iron oxide เป็นส่วนผสมรองพื้นนิดนึง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีงานวิจัยใหม่ๆออกมาสนับสนุนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแสงสีฟ้าที่มาจากพระอาทิตย์เนี่ยสามารถทำให้เกิดจุดด่างดำได้ โดยเฉพาะในคนที่มีผิวสีเข้ม หมายความว่านอกจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี แล้วเนี่ยก็ต้องป้องกันผิวจากพวก blue light ด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่า blue light ที่มาจากหน้าจอคอมนะทุกคน พวกเนี้ยความเข้มข้นแสงน้อยกว่าพระอาทิตย์เยอะนะครับ ไม่สามารถก่อให้เกิดความเสียหายกับผิวได้เลย จริงๆในไทยหาได้ยากนิดนึงนะ แต่ก็มีหลายตัวในตลาดอยู่นะครับอย่างอย่างเช่นตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือไม่ได้รับสปอนหรืออะไรกับเขานะ แค่แบบอยากจะมาโชว์เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมีรองพื้นผสมอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนว่าก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพหรือว่าสีผิวของเราด้วย ต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้ยินหมอผิวหนังต่างประเทศเขาพูดกันเยอะๆเนี่ยก็คือการใช้วิตามินซีในช่วงตอนเช้านะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็นวิตามินซีสดหรือว่า ascorbic acid เนาะ คือตัวนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ คือช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสง ยู วี หรือว่ามลภาวะ หรือว่าความเครียดต่างๆ ที่เราเจอระหว่างวัน เป็นอะไรที่เห็นหมอผิวหนังต่างประเทศใช้กันแทบจะทุกคนเลยนะครับ ลงหลังล้างหน้าเสร็จแล้วก็ลงก่อนกันแดดในช่วงตอนเช้า แต่แน่นอนว่า ascorbic acid ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงในบางคนนะครับ เพราะว่าน้องต้องอยู่ในค่า พี เอช ที่เป็นกรดก็อาจจะทำให้เกิดความยิบยิบได้ ใครที่ไปไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ลองหาพวกอนุพันธ์วิตามินซีก็ได้นะครับ พวก ascorbyl glucoside ethyl ascorbic acid หรืออา tie-in เบาๆนะครับ ascorbic acid แบบอ่อนโยนนะครับ ไม่ใช่ค่า พี เอช กรดด้วย อี พี สอง ใครอยากจะให้มาสรุปเคล็ดลับวงในอะไรอีกก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ